ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลย
หมดคำพูดกับเธอจริงๆ
ว่าเธอจะชั่วได้ขนาดเนี้ย
มันหน้าที่ของผู้ชายนะ
ข้ออ้างชัดๆอะ
ผู้หญิงอะมีแต่ได้กับได้
ร้อนมากเลยอ่ะนึกว่าอยู่ในเตาอบ
อ๋อนึกว่าพระอาทิตย์ใกล้โลกเข้าทุกวันทุกวันละ
อ้าวข้างนอกตั้งสี่สิบองศาแล้วทำไมถึงไม่เปิดแอร์กันล่ะหรือว่าแอร์เสียเหรอทำไมถึงมาทนร้อนกันอย่างนี้เนี่ย
พอดีว่าวันนี้เนี่ยประจำเดือนฉันมาแล้วฉันก็รู้สึกไม่สบายตัวเลยแล้วในออฟฟิศเนี่ยก็มีแต่พนักงานผู้ชายฉันก็เลยสั่งให้พวกมันเนี่ยปิดแอร์ไปละ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมฉันมีผ้าห่มอยู่นะถ้าเธอหนาวเนี่ยเอามาห่มก่อนก็ได้
ถ้าเธอไม่รู้อะไรเนี่ยอย่าพูดดีกว่านะดูสิในนี้เนี่ยก็มีแต่พนักงานผู้ชายเต็มไปหมดเป็นผู้ชายเนี่ยก็ต้องเสียสละให้ผู้หญิงอย่างฉันสิ เขาถึงบอกไงว่าเพศหญิงอะเป็นเพศที่ได้เปรียบ
ไม่เป็นไรนะพวกเราเนี่ยยังพอทนไหวอยู่
ตามใจแล้วกัน
นี่ เดี๋ยวลงไปเอาของให้ฉันหน่อยสิอยู่หน้าป้อมยามอะ
ได้สิเดี๋ยวถ้าฉันทำรายงานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวฉันลงไปเอาให้นะ นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยงานของฉันยังไม่ได้เซฟเลยนะ
ก็ลงไปเอาฉันก่อนสิแล้วค่อยกลับมาทำก็ได้นี่ทำช้านิดช้าหน่อยจะเป็นอะไรไปอะ
เธอทำแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวฉันไปเอาให้ก็ได้นะดา
ไม่ต้องแนนแกนั่งลงไปเลยนะ ก็ฉันประจำเดือนมานี่ก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่หรอที่ผู้ชายเนี่ยต้องลงไปเอาของให้เราอะถ้าเรื่องเล็กน้อยแค่นี้แกไม่มีน้ำใจอะก็กลับบ้านไปใส่กระโปรงของแม่เถอะนะแกว่าดีปะ ยืนมือเลยล่ะลงไปเอาของให้ฉันสิ
พร้อมเหนื่อยไหม อ่ะทิชชู่ไปเช็ดหน้าก่อนนะ
ขอบใจมากนะ
โอ๊ยอะไรกันยกของแค่นี้ก็บ่นว่าเหนื่อยแล้วเหรอเนี่ยมันหน้าที่ของผู้ชายนะ
ฉันขึ้นลงบันไดตั้งเจ็ดแปดชั้นเพื่อเอาของให้เธอนะคำขอบคุณสักคำเนี่ยยังไม่มีเลยและเธอยังมีหน้ามาว่าฉันอีกเหรอ
ฉันก็ไม่ทำอะไรผิดสักหน่อยฉันน่ะเป็นผู้หญิงผู้หญิงอ่ะเป็นเพศที่อ่อนแอไม่เคยได้ยินหรอ
ได้ ถ้าจำคำพูดของเธอไว้ให้ดีแล้วกัน
แน่นอน
เออดา อย่าลืมจ่ายค่าข้าวมาด้วยนะร้อยห้าสิบบาท
ค่าข้าวอะไรกันฉันลืมไปตั้งนานละแล้วทำไมฉันเนี่ยต้องโอนด้วยเวลาฉันออกไปกินข้าวข้างนอกเนี่ยผู้ชายก็ต้องเป็นคนจ่ายสิ
เธอก็กินด้วยนี่แถมไม่พอเธอกินเยอะกว่าคนอื่นเลยนะ
แต่วันนั้นเนี่ยที่ฉันไปกินข้าวกับพวกแกประจำเดือนฉันมานะแล้วฉันก็ไม่มีอารมณ์ที่อยากจะกินอะไรด้วย แต่ถ้าฉันกินเนี่ยจะกินได้เยอะขนาดไหนกันเชียว เป็นผู้ชายตัวใหญ่ซะเปล่าแต่ขี้งก
เออไม่จ่ายก็ไม่จ่าย
ดี
ทำไมนายต้องยอมเขาทุกอย่างด้วยล่ะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงใครๆก็รู้ว่าดามีนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว
ฉันก็ว่าเหมือนกันข้ออ้างชัดๆอะ เธอทำยังไงเหรอผู้ชายพวกนั้นถึงยอมเธอหมดเลยอะ บอกฉันหน่อยได้ไหม
เราอะเป็นผู้หญิงหัดใช้ตัวเองเนี่ยให้เป็นประโยชน์ซะบ้าง นี่เคยได้ยินคำนี้ไหม ผู้หญิงอะเป็นเพศที่อ่อนแอ
อ๋อ แกล้งแอปเพื่อให้ดูเป็นผู้หญิงที่น่าปกป้องงั้นเหรอ
ใช่ นี่ถ้าวันไหนที่เธอไม่อยากนั่งทำงานเนี่ยเธอก็บอกพวกมันไปเลยนะว่าเธออะประจำเดือนมา แต่ถ้าวันไหนเธอไม่อยากต่อแถวเธอก็บอกพวกมันไปเลยนะว่าเธออะปวดท้อง
แล้วเธอแน่ใจเหรอว่ามันจะใช้ได้ผลอะ
แน่ใจสิเพราะว่าฉันเนี่ยก็ทำแบบนั้นนั่นแหละ
งั้นที่ผ่านมาเธอก็โกหกเขางั้นเหรอ ถึงว่าล่ะคนบ้าอะไรประจำเดือนมาทั้งเดือนอะ
ฉันก็แกล้งนะสิผู้ชายพวกนั้นเนี่ยมันไม่รู้หรอก นี่ถ้าเราแกล้งสำเร็จแล้วก็แม้แต่งานชิ้นเดียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำหรอกก็แค่นั่งสบายๆบนเก้าอี้พวกผู้ชายพวกนั้นเนี่ยทำให้เราทุกอย่าง
ทีนี้ทุกคนได้ยินชัดแล้วใช่ไหมคะ ที่ดาเขาบอกว่าประจำเดือนมาก็คือข้ออ้างเพื่อหลอกใช้ทุกคนนั่นแหละค่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะชั่วได้ขนาดเนี้ย
นี่นี่ เธอออกไปเลยนะและอย่ากลับมาอีกพวกเราเนี่ยคนนิสัยแย่อย่างเธอเนี่ยมามากพอละ
แต่ว่า
หยุด หยุดหาคำแก้ตัวให้ตัวเองสักที และอย่าลืมจ่ายค่าข้าวมันด้วยล่ะลองฉันเลี้ยงไว้ตั้งหลายมื้อ
นี่แนนเราเป็นเพื่อนกันอะที่ฉันทำแบบนั้นเนี่ยก็เพื่อปกป้องสิทธิ์ของผู้หญิงนะแต่ทำไมแกเนี่ยต้องไปเข้าข้างผู้ชายพวกนี้ด้วยอะทำไมไม่เข้าข้างฉันเลย
เธออะไม่ได้ทำเพื่อผู้หญิงหรือว่าเพื่อใครหรอกนะเพราะสิ่งที่เธอทำเนี่ยคือความเห็นแก่ตัวและเพื่อตัวเองทั้งนั้น
แต่ผู้จัดการคะเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะทำไมไม่เข้าข้างฉันบ้างเลยเห็นแก่ผู้ชายที่สุด
งั้นเธอถามดูสิลองถามผู้หญิงในออฟฟิศดูมีใครบ้างที่เห็นด้วยกับเธอ
ไม่เห็นด้วยค่ะไม่เห็นด้วยค่ะ
จริงด้วยค่ะฉันก็ไม่เห็นด้วย
เธอฟังนะ ฉันขอสั่งพักงานเธออย่างไม่มีกำหนด
ผู้จัดการคะฉันขอร้องแล้วค่ะอย่าพักงานฉันเลยนะคะฉันขอโอกาสอีกครั้งนะคะนะคะ
โอกาสเนี่ยมีไว้สำหรับคนที่ควรได้รับเท่านั้น
แนนแกช่วยฉันหน่อยสินะ นะ ฉันก็โง่แล้วแหละ
พงษ์นายช่วยฉันหน่อยสินะ
เดี๋ยวก่อนสิพงษ์พงษ์
พร้อมแกช่วยฉันหน่อยสินะ
เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าผู้หญิงอ่ะเป็นเพศที่อ่อนแอ งั้นก็เชิญอ่อนแอต่อไปแล้วกัน
โอ๊ย
เออพร้อม โอ๊ย มีหน้าเลยเรา